สวัสดีค่ะสาลี่เชื่อว่าทุกๆคนนะคะที่มาดูสาลี่วันนี้นะคะ ต้องการที่จะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น มีหลายคนนะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่สองภาษา มีหลายคนที่ต้องการจะพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง มันทำได้ง่าย ๆ ค่ะ เดี๋ยวสาลี่จะมาบอกวิธีนะคะ ว่าเราสามารถฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองง่าย ๆ ได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือเราจะต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยเวลาเห็นอะไรบริเวณรอบๆตัวเราก็ต้องหัดคิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสาลี่เห็นแบบยาดมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ยี่ห้อนี้หอมอยู่นะคะสาลี่เห็นยาดมอย่างเงี้ยสาลี่ว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรวะนะคะ แน่นอนเราไม่มีทางรู้หรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในแวดวง ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตลอด ไม่ได้ไปอยู่เมืองนอก ไม่ได้โตมาไม่ได้อินเตอร์นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เราก็ไปเปิดดิกดิ สมมติไปเปิดดิกมาแล้วปุ๊บเปิดดิกนะคะยังไงดีนะคะ ก็เปิดดิกไทยอังกฤษก็ได้ไปหาคำว่ายาดมนะคะ โอเคเราได้มาละยาดมภาษาอังกฤษเรียกว่า inhaler inhaler มาจากคำว่า inhale inhale ไม่ได้แปลว่าในนรกนะ inhale ตรงนี้แปลว่า สูดมันเข้าไปนะคะ take a deep breath in สูดเข้าไปนะคะ inhaler แปลว่ายาดมเห็นปะพอเรารู้แล้วเนี่ย วันหลังเราเจอยาดมบนโต๊ะ เราหันหน้าไปมองมันเมื่อไหร่ เราก็เรียกแทนที่จะเรียกว่ายาดม เราก็บอกว่า an inhaler หรือลูกเดินผ่านมาหรือผัวเดินผ่านมา ใช้งานได้เป็นประโยชน์นะคะ ฝึกใช้ภาษาอังกฤษไปเลย บอกว่า sweetie honey ที่รัก can you pass me my inhaler over there? Can you pass me แปลว่าส่งให้หน่อย ส่งให้หน่อย หรือว่า เฮ้ย pass ยากไป give ก็ได้ Can you give me that inhaler? It's over there. เฮ้ย ส่งให้หน่อยดี มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นปะ นี่ก็เป็นวิธีการฝึกจากสิ่งรอบๆตัวเราค่ะ นอกจากเป็นคนใฝ่รู้แล้วนะคะ อย่างที่สองคุณต้องเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอายอะนะคะ กล้าแสดงออกหน้าด้านนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราหน้าด้านเพื่อการศึกษาไง หน้าด้านเพื่อความรู้นะคะ เราไม่ได้หน้าด้านแบบไปตะลึงตึงๆที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหน้าด้านขึ้นมาแล้วนะคะ คุณต้องกล้าใช้ค่ะ เวลาอยู่ที่บ้านคุณต้องกล้าพูดแบบที่สาลี่บอกนะคะ หรือเวลาออกไปข้างนอกคุณก็ไม่ต้องไปกลัวใครค่ะ อย่าลืมนะคะว่าความผิดพลาดอ่ะมันก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ใช่ไหมคะ เหมือนที่สาลี่พูดเสมอว่ามันไม่มีหรอกนะ perfection นะมันไม่มีหรอกนะความ perfect อะนะคะ มันมีแต่เราจะต้องพัฒนา เราจะต้อง improve มันให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยึดติดกับคำว่า perfect เนี่ย เลิกเลยค่ะ เพราะว่าคำว่า perfect เนี่ยมันจะกดให้คุณอยู่กับที่ไม่ก้าวไปไหนนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ต่อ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 ไปทีนะคะ ให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองนั้นสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเราไม่เคยไปเรียนเมือง